การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นปัญหาระดับโลก ที่ตอนนี้ทางบริษัท วี จี ไอ เขามุ่งมั่นรับมือความท้าทายในด้านการอนุรักษ์พลังงาน รวมถึงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วย ติดตามเรื่องราวต่างๆ ต่อไปนี้ได้จากรายงานนี้ครับ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นปัญหาระดับโลกที่ วี จี ไอ ให้ความสำคัญ เรามุ่งมั่นรับมือกับความท้าทายด้านการอนุรักษ์พลังงาน และการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก วี จี ไอ ได้รับการรับรองฉลากคาร์บอนนิวทรัลจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก หรืออบก.โดยชดเชยการปล่อยก๊าซผ่านโครงการคาร์บอนเครดิตที่ผ่านการรับรอง นอกจากนี้เรายังใช้พลังงานสะอาดจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในการดำเนินธุรกิจ ผ่านใบรับรองพลังงานหมุนเวียนหรือ อาร์ อี ซี เอส จากโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ของบริษัท บี ซี พี จี จำกัดมหาชน เรายังใช้แพลตฟอร์มโฆษณาของเราเพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแก่ประชาชนกว่า หนึ่งล้านคนต่อปี และยังจัดกิจกรรมต่างๆที่สร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสิ่งแวดล้อม เช่น โครงการ Air We Share เพื่อรณรงค์เรื่องมลพิษทางอากาศจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือโครงการปลูกป่ารักธรรมชาติ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชน ในด้านการประหยัดพลังงาน เราได้เปลี่ยนหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์บนสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ที่ประหยัดพลังงานมากขึ้น และสนับสนุนการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า หรือการใช้คาร์พูลเพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนจากการเดินทาง นอกจากนี้เรายังเปลี่ยนขยะไวนิลจากป้ายโฆษณาที่ใช้แล้วให้กลายเป็นกระเป๋า โดยออกแบบให้กระบวนการผลิตส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด และบริจาคไวนิลเหล่านี้เพื่อเป็นประโยชน์แก่สังคม รวมถึงมีการจัดการแยกขยะภายในองค์กร วี จี ไอ มุ่งเน้นการเติบโตอย่างยั่งยืน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของสังคมและสิ่งแวดล้อม ผ่านการสร้างสรรค์ประสบการณ์ใหม่ๆ ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัย มาร่วมสร้างอนาคตที่ยั่งยืน Leading the way to a sustainable future Pioneering solution with วี จี ไอ เครื่องดื่มโปรไวต้ามี